พาไปดูหน่อยซิกับงานของสปข.4 on Ground ครั้งนี้ครั้งแรกนะ
ใช่แล้วแล้วดิฉันไปมาด้วยเมื่อวานนี้คุณต้องบอกเลยว่าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต
ครับ ครับ
4 นะคะเมื่อวานนี้ได้มีจัดกิจกรรม On Ground สปข.4 สื่อสารทันสมัยปันน้ำใจสู่โรงเรียนและชุมชนนะคะได้นำบุคลากรในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 จัดกิจกรรมโครงการของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็แนะนำช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือ สามารถรับชมกันได้ผ่านสื่อโทรทัศน์วิทยุสื่อออนไลน์รวมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้รับทราบถึงการ
พื้นที่ไปด้วยครับนำบุคลากรต่างๆพร้อมคุณศศิพิมลนี่แหละก็ไปร่วมการจัดงานนะครับในพื้นที่อย่างเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามนะครับสถานีควบคุมไฟป่าถ้ำเจ้ารามร่วมกิจกรรมต่างๆในการอนุรักษ์สัตว์ป่าควบคุมไฟป่าเพราะในช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4ครับก็มีการมอบกิจกรรมในตอนนี้จัดเองก็ จัดขึ้นก็ต้องระวัดระวังด้วยของการ
ค่ะระยะห่าง social distancing ด้วย